สวัสดีนักลงทุน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำค่ำคืนที่ สิบเจ็ด เดือนมีนาคม อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปา ห้องซิก วี พี อาจารย์พี่บี เป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าว มี ที พี เอส แอล อัตรา win rate เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ วี ที Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน Edge ครับ ใครฝากเงินปั๊บรับทันทีโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สองพัน ยู เอส ดอลลาร์
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนครับ สถานการณ์ประจำค่ำคืนนี้นะครับ โดยรวมแล้วตลาดก็เริ่มพลิกเข้าสู่สถานะแบบ risk off นะครับทุกท่าน โดยในส่วนของตัว ยู เอส ดอลลาร์นี่ดูเหมือนจะมีการปรับตัวกลับมาแข็งค่าอีกแล้วนะครับ ทองคำแท่งปัจจุบันเนี่ยก็มีการปรับตัวอ่อนค่าลงมานะครับ จากระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ กว่าๆในปัจจุบันที่ผมพูดอยู่นี้นะครับ เหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เท่านั้น หลายท่านสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ คุณเกิดอะไรหรือเปล่า มีข่าวอะไรไหม คือเหตุการณ์เริ่มพลิกครับ ตั้งแต่ตลาดเนี่ยเข้าสู่ช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกาครับ ตัวนี้จะยังไม่ได้มีในส่วนของตัวข่าวใหม่แต่อย่างใดนะครับ นักลงทุนเป็นเพียงการคลายกำลังของตัวกราฟเท่านั้นเองก่อนที่จะเจอกับข่าวในช่วงค่ำคืนนี้ครับ ซึ่งเป็นข่าวที่หลายคนเนี่ยจับตามองกันอย่างมากเลยเกี่ยวกับการประกาศในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ รวมถึงนโยบายการเงินจะมีการกล่าวถึง Fed dot plot ด้วยแล้วก็ Economic Projection นะครับ ขออภัย Economic Projection เป็นการคาดการณ์นะครับ เศรษฐกิจในอนาคตว่าจะฟื้นตัวเร็วหรือเปล่า ตรงนี้ต้องจับตาดูกันจริงๆครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวแนวโน้มกันบ้างดีกว่าครับ ล่าสุดแล้ว Phillip Capital นะครับ ได้ออกมาคาดการณ์ไว้ว่า เฟดในครั้งนี้เนี่ยจะยังไม่มีการขึ้นในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบาย สอดคล้องกับหลายๆสถาบันการเงินเลยครับ ที่ว่าไม่น่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแน่นอน แต่เราจะต้องจับตาดู Fed dot plot กันให้ดีๆนะครับ ถ้าหากมีบางท่านซึ่งเป็นประธานเฟดเนี่ยเริ่มมีมุมมองแตกต่างว่าเดี๋ยวปีหน้านี้ขึ้นดอกเบี้ยเลยดีกว่า อันนี้อาจจะส่งผลหนุนให้กับตัวของ ยู เอส ดอลลาร์ได้นะครับ แล้วก็กดดันบรรดาสกุลเงินหลัก รวมถึงในส่วนของตัวราคาทองคำ ย้อนกลับมาครับในส่วนของตัวสาเหตุนะครับที่ทาง Phillip Capital ได้มองเอาไว้นะครับ เกิดจากการที่ว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่เฟดควรจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายครับ ด้วยสาเหตุระดับอัตราเงินเฟ้อ ปัจจุบันเนี่ยยังต่ำกว่าที่ควรจะเป็น สอง การจ้างงานในสหรัฐอเมริกาครับยังต่ำกว่าระดับปกติหรือว่าฟื้นตัวยังไม่เต็มที่ สาม คือวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังกดดันภาพรวมเศรษฐกิจของสหรัฐ สี่ สหรัฐมีแนวโน้มที่จะขึ้นภาษีนิติบุคคลและบุคคลธรรมดาอยู่ครับ ส่วน ห้า คือการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะเป็นอุปสรรคต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจทำให้ฟื้นตัวได้ค่อนข้างช้า นี่ก็คือในส่วนของตัวเหตุผลนะครับที่ทางด้านของนักวิเคราะห์นะครับได้มองกันเอาไว้ว่าครั้งนี้เนี่ยเฟดน่าจะยังไม่มีการส่งสัญญาณขึ้นในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยแต่อย่างใดครับแต่ก็อย่าลืมนะครับทุกท่านจับตาดูการแถลงการของคุณเจอโรม พาวเวลด้วยในช่วง เวลาครึ่งชั่วโมงหลังจากที่มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยครับซึ่งก็จะเป็นเวลาตีหนึ่งครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทั้งหมด ในช่วงเย็นวันนี้ครับสวัสดีครับ